ครับสวัสดีวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกเจ็ด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันมั่งไหมล่ะเนี่ยนะตอนนี้ก็เวลาประมาณ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.แล้วนะก็ห้าทุ่มกว่าบรรยากาศก็ จะมืดมืดมัวมัว ตอนนี้ฉันก็มากับรถด่วนขบวนที่ ยี่สิบห้า เป็นรถด่วนพิเศษอีสานมะคลานะครับผมอีสานมะคา จาก ต้นทางกรุงเทพมหานครนะปลายทางหนองคาย ก็มี เอฟ ซี เขาขอมาว่าถ้าผ่านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ก็ช่วยถ่ายให้ดูหน่อยนะอยากดูวิวธรรมชาติ ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แต่เนื่องจากว่าฉันส่วนมากแล้วจะผ่านแต่เวลากลางค่ำกลางคืน ก็เลยไม่สามารถที่จะ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามได้มีแต่ภาพบรรยากาศความมืดๆแต่ก็ ไม่อยากให้ เอฟ ซี ท่านต้องเสียอกเสียใจก็ขอมอบภาพบรรยากาศ ยามมืดๆให้ก็แล้วกันเนาะ อ่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยก็อยู่ระหว่างสถานีแก่งเสือเต้นและสถานีสุรนารายณ์โดยมีสถานีโคกสลุงอยู่อยู่อ่ากลางเขื่อนนะอยู่กลางเขื่อน อยู่กลางเขื่อนโดยส่วนมากแล้วนะมันก็จะเป็นอ่าทางนะทางโดยบนพื้นราบแล้วก็พอเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเป็นสะพานนะครับสลับกันไปมาเป็นในอย่างที่ในภาพเนี่ยในคลิปนี้ก็เป็นสะพานนะครับผมนะรถไฟก็จะผ่านสะพานข้ามน้ำไปมาโค้งไปทางซ้ายโค้งมาทางขวานะสลับไปมาส่วนค่ำคืนนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมแต่ในส่วนของฉันแล้วก็คงไม่รู้สึกถึงความอบอ้าวใดๆเลยเนื่องจากว่าฉันอยู่ในรถจักร คิว เอส วาย ห้าสองสามสอง ซึ่งเปิดแอร์อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส แล้วก็เปิดพัดลมช่วยด้วยนะทำให้ฉันรู้สึกสบายอกสบายใจกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋า นะสามารถที่จะขับรถไฟได้สบายอกสบายใจมองทางซ้ายมองทางขวาก็ดูว่าอยากจะเจอสิ่งลี้ลับต่างๆที่ท่านหลายท่านนะได้กล่าวได้บอกไว้ว่าพี่ทัศน์ พี่ทัศน์เจออะไรบ้างไหมพี่ทัศน์เจอผีบ้างไหมพี่ทัศน์เจอนู่นบ้างไหมเจอนี่บ้างไหมฉันก็บอกไม่ถูกหรอกแก บางฉันก็เห็นสิ่งต่างๆแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันใช่ไหมเห็นผู้หญิงยืนอยู่ข้างทาง ฉันก็ไม่รู้ว่านั่นมันจะใช่ไหมนะเห็นเป็นเงาเป็นกระคุ่มอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะใช่ไหมนะถ้าสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่ที่แกคิดว่าฉันควรจะเห็น ว่าใช่หรือเปล่าฉันก็ตอบได้เลยว่า คือสิ่งนั้นแหละที่ฉันเห็น <laughs> ฉันก็ตอบไม่ถูกว่ามันใช่ผีหรือเปล่านะครับผมนะ นะสถานี ที่เราจะเข้าอยู่นี้ก็คือสถานีโคกสลุงนะครับผมสถานีโคกสลุงนี่ก็คือสถานีที่อยู่กลางเขื่อนนะครับผมเนาะอยู่กลางเขื่อนถ้าแกมาเที่ยวโดยรถนำเที่ยวนะครับผมแกก็จะ ต้องมาจอดที่นี่นะรถนำเที่ยวเขาจะมาจอดที่นี่แล้วเขาก็จะมีของที่ชาวบ้านนำมาขายนะครับผมมีของที่ชาวบ้านเขานำมาขายเต็มไปหมดเลยนะครับผมนี่ก็คือบรรยากาศสถานีโคกสลุงเวลาค่ำคืนในเวลาห้าทุ่มนะครับเวลาห้าทุ่มนะครับผมแต่ในช่วงนี้ทางในส่วนนี้ก็รู้สึกจะไม่ค่อยดีเลยนะครับไม่ค่อยดีนะครับผมนะไม่สามารถที่จะทำความเร็วได้ก็เสียวนะครับผมมันไม่เหมือนทางลาดถ้าเกิดผิดพลาดประการใดไปมันก็แค่นะมันก็แค่ล่วงแค่นั้นแต่นี่มันก็คงได้จะเอกน้ำนะครับผมนะแต่ในช่วงนี้นะครับผมน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มันก็ไม่มีนะก็เห็นมีเป็นวงๆนะครับผมว่ามีการก่อฟงก่อไฟมีวัยรุ่นวัยรุ่นหรือมันน่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับผมนะคนเด็กคงไม่มานะครับผมนะก็คงมานั่ง กินลงกินเหล้านะมาหาความทรงความสุขมากางตรงกลางเต็นท์หาปงหาปลากันนะครับผมนะเพราะว่าได้ยินเสียงตะโกนโวกเวกบ้างบางครั้งบางคราวนะครับผมก็ขอให้มีความสุขนะครับผมนะคนชีวิตคนเรานะมันสั้นนะตรงไหนที่มันมีความสุขก็รีบไขว่คว้านะครับผม ในส่วนนี้เราก็กำลังข้ามสะพานอีกเช่นเดิมนะข้ามสะพานข้ามข้ามน้ำในเขื่อนนะครับข้ามน้ำในเขื่อนจะบอกว่าสันเขื่อนก็ไม่ได้นะเพราะมันไม่ใช่สันเขื่อนเนาะเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกก็จะโดนว่าโดนกล่าวตักเตือนอีกนะครับผมนะนี่ก็คือขอมอบให้ เอฟ ซี ที่ขอไว้นะครับผมว่าถ้าผ่านป่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วช่วยถ่ายให้หน่อยนี่ก็ถ่ายได้ประมาณแค่นี้แหละแต่จริงๆแล้วความจริงแล้วมันสวยงามมากนะครับผมและวันนี้มีพระจันทร์ขึ้นสวยมากเลยนะครับผมแต่ผมลองพยายามถ่ายแล้วมันก็ถ่ายไม่ติดนะครับผมถ่ายไม่ติดวันนี้พระจันทร์สีสวยด้วยเพราะว่ามันโลกเรามันร้อนเนาะพระจันทร์เลยก็ดูร้อนแปลกๆสีแปลกๆสีแปลกๆตาหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> เกิดเพศนะอาเพศประการใดนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้าต่อไปนะครับผมแล้วก็ขอมอบให้ เอฟ ซี นะครับ